แม่นมากอย่างกับตาเห็นตกตะลึงกันยกบ้านขนลุก อาจารย์ดังทักเตือน หลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกกำลังถูกเปิดออกอย่างไม่มีใครคาดคิด โชคลาภที่รอคอยมานานกำลังจะวิ่งเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง มีนิมิตของเทวดาองค์หนึ่งปรากฏกลางดวงจิตในยามสมาธิ ท่านถือพานทองเดินลงมาจากชั้นฟ้า ด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มพร้อมกับเอ่ยวาจาว่า ถึงเวลาแล้วพิจิกผู้สะสมบุญจะได้รับผลแห่งกรรมดีครั้งใหญ่ ในช่วงเวลาไม่กี่วันนับจากนี้ จะมีเหตุการณ์อันแปลกประหลาดเกิดขึ้นกับตัวท่าน บางท่านอาจฝันเห็นเลข บางท่านอาจมีคนนำลาภลอยมาให้ถึงหน้าบ้าน บางท่านเพียงแค่เปิดโทรศัพท์ก็จะเจอกับเลขเด็ดที่ตรงกับเลขในใจ บุญเก่าที่ท่านได้เคยสร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นการถวายผ้าไตร การกรวดน้ำหน้าวัดยามเช้า หรือแม้แต่การอธิษฐานในวันพระที่ผ่านมา กำลังจะผลิดอกออกผลให้ท่านได้รับทรัพย์อย่างมิอาจคาดฝัน และเชื่อหรือไม่ว่า มีหนึ่งเคสจากชาวราศีพิจิกที่ไม่เคยถูกหวยเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่อยู่ดีๆหลังเหตุแผ่นดินไหว เขาฝันเห็นดวงดาวส่องแสงเจิดจ้า และมีเสียงเอื้อนเอ่ยออกมาว่า หยิบเลขนี้ไว้ให้ดีนะลูกเอ๋ยมันคือพรจากฟ้า และเขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่ตามเสียงนั้น ท้ายที่สุดก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้เงินรางวัล6 ล้านบาทแบบไม่ทันตั้งตัว ขณะเดียวกันมีอีกหนึ่งเคสในจังหวัดชายแดน ได้รับเลขเด็ดจากพระรูปหนึ่งที่เดินผ่านหน้าบ้าน พระท่านหยุดยืนแล้วยิ้ม ก่อนจะพูดเพียงว่ามองไปที่ท้องฟ้าแล้ว ท่านจะเจอพรจากเทวดา ชาวพิจิกท่านนั้นจึงมองขึ้นไปในท้องฟ้ายามเย็น เห็นเลข 29 ลอยอยู่ในหมู่เมฆ ไม่รอช้ารีบไปซื้อเลขนี้ในทันที สุดท้ายก็ได้รับเงินหลักแสน โดยไม่รู้เลยว่าเทวดาที่พระพูดถึงคือเทวดาประจำดวงของตัวเอง ขอให้ท่านเชื่อไว้ณบัดนี้ว่า ราศีพิจิกคือหนึ่งในกลุ่มดวงแข็งที่ได้รับแรงส่งจากจักรวาล ดาวแห่งโชคลาภดาวแห่งบุญและดาวแห่งการกลับตาลปัตรกำลังหมุนมาบรรจบกัน เปิดทางให้เงินล้านไหลเข้าอย่างไม่ขาดสาย สำหรับบางท่านที่รู้สึกว่าชีวิตมืดมน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่า จงจุดธูปไหว้พระตอนเช้า อธิษฐานถึงเทวดาประจำตัวและพูดว่า ข้าพเจ้าเปิดประตูโชคลาภเงินทองให้ไหลมาเทมา ด้วยบุญเก่าที่ข้าได้สร้างมาขอให้เปิดดวงในบัดนี้ เสียงกระซิบจากเบื้องบนยังบอกอีกว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องการเงิน สำหรับผู้ที่ศรัทธาในพลังแห่งบุญ การเงินที่เคยติดขัดจะเริ่มเบิกบานขึ้น หนี้สินจะมีทางออก ธุรกิจที่เคยขาดทุนจะเริ่มฟื้นฟู แม้แต่คนที่ไม่มีรายได้ประจำก็จะมีเงินหล่นทับเข้ามาไม่ขาดสาย และในช่วงเวลานี้ ให้ท่านจับตาดูตัวเลขในฝัน หรือคำพูดจากคนแปลกหน้า เพราะมันอาจคือช่องทางแห่งโชคลาภที่เทวดากำลังสื่อสารกับท่านอยู่ ดวงของราศีพิจิกในช่วงนี้ มีโอกาสได้เจอเลขเบิ้ลเลขตองเลขซ้ำ เช่น 88 ถึง 99 ถึง 444 ถึง 66 และยังมีโอกาสสูงที่จะได้รับเงินแบบไม่ได้ตั้งใจ เช่นมีคนคืนเงินโดยไม่คิดว่าจะได้คืน มีเงินโอนผิดเข้าบัญชี และตามมาถูกต้องภายหลัง หรือแม้แต่ได้ของขวัญมีค่าที่ขายได้เป็นเงินจำนวนมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเฝ้ามองดูชาวพิจิก ด้วยรอยยิ้มที่แสนเมตตา เพราะท่านคือผู้ที่อดทนผ่านบททดสอบมาไม่น้อย วันนี้ถึงเวลาของการรับทรัพย์รับโชครับบุญรับคำอวยพรจากจักรวาล ในอีกไม่กี่วัน หลายท่านจะพบข่าวดีทางการเงิน เช่นได้เซ็นสัญญางานใหญ่ มีคนติดต่อให้เป็นตัวแทนขายสินค้าแล้วทำรายได้ดี หรือได้รับค่าตอบแทนก้อนโตจากงานที่ไม่คิดว่าจะได้เงิน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะบังเอิญ แต่เพราะฟ้าลิขิตไว้แล้ว ว่าคนที่มีหัวใจแข็งแกร่งอดทนทำดีโดยไม่หวังผล ต้องได้รับผลแห่งบุญที่สะสมไว้ จึงขอให้ท่านอย่าประมาทในโชคชะตาของตัวเอง อย่าคิดว่าฉันจะไม่ได้รับเหมือนคนอื่น เพราะเทวดาประจำราศีนี้ท่านเป็นผู้เฝ้ามองอยู่เสมอ และในเวลานี้ท่านก็ยื่นมือมาถึงแล้ว อย่าลืมกราบไหว้บูชา พระสังกัจจายพระศิวลีและพญานาคราช เพราะท่านคือสามองผู้คุ้มครองดวงพิจิก ให้แคล้วคลาดปลอดภัยและมั่งคั่ง ช่วงเวลานี้เหมาะแก่การอธิษฐาน แม้แค่พูดในใจก็ส่งผลแรง เพราะพลังแห่งดวงชะตาเปิดกว้าง พลังบุญเก่าเร่งแรงเป็นทวี จึงขอให้ท่านผู้ฟังอย่าลืม ตั้งจิตให้มั่นปล่อยวางจากความกลัว และเปิดใจรับโชค เพราะเงินแสนเงินล้านอาจอยู่แค่เอื้อม รอเพียงท่านหยิบมันขึ้นมาเท่านั้น หากท่านรู้สึกถึงพลังดีๆที่กำลังไหลเข้าสู่ชีวิต ขอให้พิมพ์คำว่า สาธุ เพื่อเป็นการเปิดดวงเปิดรับโชคลาภอย่างเป็นทางการ กดไลค์เพื่อเสริมแรงแห่งบุญ กดติดตามเพื่อรับรู้ข่าวดีในทุกสัปดาห์ และอย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นพลังใจให้ช่องนี้ได้นำสารดีๆมาแบ่งปันทุกท่านอย่างต่อเนื่อง เพราะทุกคำพูดทุกพลังใจของท่าน คือพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเปิดประตูแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้แสงแห่งโชคลาภสว่างไสวเหนือเศียรเกล้าแห่งชาวพิจิกทุกท่าน ขอให้ท่านถูกหวยถูกรางวัล รับทรัพย์รับเงินล้านโดยพลันเทินสาธุ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ในเดือนสิงหาคมปี 2568 นี้มีพลังงานที่เปลี่ยนแปลงอย่างเข้มข้นรุนแรงแต่แฝงไว้ด้วยโอกาสที่งดงามผู้ใดก็ตามที่สามารถตั้งสติ และวางแผนให้รอบคอบจะสามารถใช้พลังงานเหล่านี้ในการยกระดับชีวิตด้านการงานและการเงินให้เจริญรุ่งเรืองได้อย่างน่าชื่นชม ด้านการงานของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือบางคนอาจได้รับข้อเสนอที่คาดไม่ถึงบางคน จะได้ย้ายตำแหน่งได้เลื่อนขั้นหรือได้เปลี่ยนสายงานอย่างไม่คาดฝันเหตุการณ์เหล่านี้ดูเหมือนจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหรือกระทันหันบางท่านอาจรู้สึกไม่มั่นใจหรือสับสนในตอนแรกแต่หากพิจารณาด้วยใจสงบ และวางแผนอย่างมีวุฒิภาวะจะพบว่าเส้นทางใหม่นั้นคือบันไดสำคัญที่จะพาไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว สำหรับคนที่ทำงานประจำโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในสายงานด้านบริหารการเงินการวางแผนกลยุทธ์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับความลับข้อมูลภายในจะมีความโดดเด่นมากงานบางอย่างที่เคยซบเซาหรือไม่ได้รับความสนใจจะเริ่มมีความคืบหน้าอย่างชัดเจนผู้ใหญ่เริ่มมองเห็นศักยภาพมีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญที่แม้จะท้าทายแต่ก็เป็นโอกาสทองของชีวิต ในขณะเดียวกันดวงของผู้ที่ทำงานเบื้องหลังงานวางแผนงานวิจัยงานจิตวิทยาหรือผู้ที่อยู่ในแวดวงที่ต้องใช้ความลึกซึ้งด้านอารมณ์มีแนวโน้มโดดเด่นและสามารถสร้างผลงาน ที่ได้รับการยอมรับจากสาธารณะอย่างชัดเจน ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการหรือทำงานอิสระเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจที่สำคัญต้องระวังเรื่องการลงทุนการเซ็นสัญญาหรือการร่วมทุนกับผู้อื่นเป็นพิเศษ เพราะอาจมีเรื่องลับเรื่องซ่อนเร้นหรือข้อมูลที่ยังไม่เปิดเผยทั้งหมดควรใช้สัญชาตญาณของตนให้เต็มที่เพราะลัคนาพิจิกนั้นมีพรสวรรค์ในด้านการล่วงรู้และสัมผัสสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นหากใช้ให้เป็นจะสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาได้อย่างเฉียบขาด ด้านการเงินนั้นเรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์แรงดีไม่มีตกมีพลังของดาวพฤหัสและดาวอังคารเข้ามาเสริมเรือนการเงินอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากผู้ใดมีแผนในการหาเงินเพิ่มหารายได้เสริมทำธุรกิจออนไลน์ หรือมีแผนเปิดแหล่งรายได้ที่สองจะเห็นผลเป็นรูปธรรมในเดือนนี้ เงินทองที่เคยติดขัดจะเริ่มคล่องตัวขึ้นมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษเงินตกเบิกหรือผลตอบแทนที่มาจากการลงทุนในอดีต จะเริ่มทยอยกลับมาให้เห็นผลมีคนช่วยเหลือสนับสนุนมีคนแนะนำช่องทางทำมาหากินใหม่ๆ หรือมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนอย่างน่าชื่นใจ แต่ขอให้ระวังรายจ่ายที่เกิดจากสิ่งของฟุ่มเฟือยความใจร้อน หรือการตัดสินใจ โดยใช้อารมณ์เป็นหลักเพราะลัคนาพิจิก ในช่วงนี้มีพลังของดาวราหูเคลื่อนผ่านมุมลึกของดวงชะตาอาจมีเหตุ ให้ใช้จ่ายเกินตัวหรือหลงไหลในสิ่งที่ไม่จำเป็นโดยเฉพาะของหรูหราของแต่งบ้านรถยนต์เทคโนโลยีหรือของสะสมหายาก อย่างไรก็ตามหากสามารถควบคุมใจและยึดมั่นในเป้าหมายการเงินที่ชัดเจน เช่นการเก็บเงินเพื่อบ้านการตั้งกองทุนการวางแผนการเงินเพื่อครอบครัวหรือแม้แต่การออมเงินเพื่อการลงทุนในอนาคตท่านจะสามารถบริหารจัดการเงินทองได้อย่างมั่นคงและประสบความสำเร็จในระยะยาว สิ่งที่ควรระวังในเดือนนี้สำหรับลัคนาพิจิกก็คือความลับหรือการไม่พูดให้หมดใจในเรื่องการงานและการเงินเพราะอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือทำให้เกิดปัญหาในภายหลังหากมีข้อผิดพลาดหรือหากมีสิ่งที่ยังไม่ชัดเจนควรพูดคุยตรงไปตรงมาวางแผน ให้เป็นระบบอย่าปล่อยให้อารมณ์นำการตัดสินใจ อีกประการหนึ่งที่สำคัญคือความเหนื่อยล้าสะสม จากการทำงานหนักเกินไปลัคนาพิจิกบางท่านอาจเจองานเร่งงานด่วน หรือโครงการที่ต้องทำแข่งกับเวลาส่งผลต่อสุขภาพและสมาธิควรแบ่งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอและใช้พลังงานอย่างสมดุล เพื่อไม่ให้ล้มป่วยกลางทาง กล่าวโดยสรุปดวงการงานและการเงินของผู้ที่เกิด ในลัคนาราศีพิจิก ในเดือนสิงหาคมนี้เปรียบเสมือนพายุที่หอบพลังลึกลับเข้ามาหากท่านตั้งรับด้วยใจมั่นคงมีเป้าหมายชัดเจนไม่วอกแวกไม่กลัวความเปลี่ยนแปลงท่านจะสามารถเปลี่ยนพลังอันเข้มข้นนี้ให้กลายเป็นเชื้อเพลิงแห่งความสำเร็จอย่างสง่างาม เดือนนี้คือเดือนของการลุกขึ้นมาสร้างรากฐานใหม่ สร้างโอกาสใหม่ และปลดปล่อยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวท่านให้โลกรับรู้ขอเพียงอย่ารีบร้อนอย่าหวั่นไหวและอย่ายอมแพ้ต่อเสียงในใจที่เต็มไปด้วยความกลัวความลังเลความไม่มั่นใจ หากท่านทำเช่นนั้นได้ไม่เพียงแค่จะประสบความสำเร็จแต่จะได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่แปรเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสและเปลี่ยนดินธรรมดาให้กลายเป็นทองแท้ในชีวิต ขอให้จงเชื่อมั่นในเส้นทางของตนเชื่อมั่นในศักยภาพของตนและอย่าหยุดพัฒนาตนเองแม้เพียงวันเดียวแล้วโลกทั้งใบจะเปิดทางให้ท่านเองอย่างน่าอัศจรรย์ ดวงความรักและสุขภาพของผู้ที่เกิด ในลัคนาราศีพิจิก ในเดือนสิงหาคมปี 2568 นี้เต็มไปด้วยพลังงานที่ลึกลับลุ่มลึก และซ่อนความเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดฝันเป็นช่วงเวลาที่หลายคนจะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความรักและความผูกพันและได้ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลตนเองทั้งกายและใจ ในด้านความรักของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั้นเดือนนี้เป็นช่วงที่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรัก ยังโคจรในตำแหน่ง ที่มีอิทธิพลต่อจิตใจและความรู้สึกลึกซึ้งของท่าน ส่งผลให้ท่านมีอารมณ์ละเอียดอ่อนรู้สึกได้ง่าย และรับรู้พลังของความรักในระดับที่ลึกซึ้งกว่าปกติใครที่กำลังมีคู่ครองหรือความสัมพันธ์ที่จริงจังอยู่แล้วเดือนนี้อาจเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ได้ทบทวนความสัมพันธ์อย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นบทสนทนาที่สำคัญการเปิดใจในเรื่องที่เคยเก็บไว้หรือการเผชิญหน้ากับปัญหาที่เคยหลีกเลี่ยงมานาน บางท่านอาจมีเกณฑ์ขุดเรื่องเก่าความเจ็บปวดในอดีต หรือความไม่เข้าใจกันกลับขึ้นมาอีกครั้งสิ่งเหล่านี้ อาจทำให้เกิดความตึงเครียดแต่หากมองให้ดีจะพบว่านี่คือโอกาสทองในการรักษารากของความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น เพราะเมื่อพูดคุยกันด้วยความจริงใจเปิดใจยอมรับและให้อภัยความรักก็จะเติบโตและแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ในขณะเดียวกันสำหรับคู่รักบางคู่ที่ความสัมพันธ์เปราะบางอยู่แล้ว เดือนนี้อาจเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือจะจบลงอย่างสมศักดิ์ศรีหากความสัมพันธ์นั้นไม่หล่อเลี้ยงจิตใจไม่มีความเข้าใจและขาดความเคารพซึ่งกันและกันลัคนาพิจิกจะรู้สึกถึงความอึดอัดอย่างชัดเจนและเริ่มตั้งคำถามว่าความรักที่มีอยู่นั้นยังมีค่าควรแก่การรักษาไว้หรือไม่ซึ่งคำตอบจะปรากฏขึ้นผ่านเหตุการณ์หนึ่งหรือการเปิดเผยความจริงบางอย่างที่ชัดเจนจนไม่อาจมองข้ามได้ สำหรับคนโสดเดือนสิงหาคมนี้เป็นเดือนที่ความรักใหม่อาจโผล่ขึ้นมาจากความบังเอิญหรือจากคนที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ความรักอาจเริ่มต้นจากมิตรภาพจากคนในแวดวงการทำงาน หรือจากผู้ที่เคยผ่านความเจ็บปวดมาคล้ายกันมีแนวโน้มที่จะพบคนที่เข้าใจในระดับจิตใจและมีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งทางอารมณ์ความสัมพันธ์ใหม่ อาจดูเงียบๆไม่หวือหวาแต่เต็มไปด้วยพลังดึงดูดอย่างรุนแรงเรียกได้ว่าเป็นความผูกพันที่ยากจะอธิบายด้วยคำพูดแต่สัมผัสได้ในหัวใจ อย่างไรก็ตามลัคนาพิจิกในช่วงนี้ต้องระวังการตกหลุมรักแบบฉับพลัน หรือการปล่อยตัวปล่อยใจเร็วเกินไปเพราะอารมณ์ความรู้สึกในช่วงนี้ค่อนข้างรุนแรงหากไม่ระมัดระวังอาจทำให้เกิดการหลงผิด หรือเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีเงื่อนไขแอบแฝงโดยไม่รู้ตัวเช่นการเป็นมือที่สามการเผลอใจให้คนที่มีพันธะหรือการอยู่ในสถานการณ์รักซ้อน ดังนั้นควรใช้สัญชาตญาณที่เฉียบแหลมและอย่าปล่อยให้อารมณ์นำทางจนหลงลืมเหตุผล ในภาพรวมด้านความรักของลัคนาพิจิกในเดือนนี้คือการเรียนรู้การเปิดเผย และการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นความรักที่คงอยู่หรือความรักที่เพิ่งเริ่มต้นทุกอย่างจะได้รับการทดสอบว่ามีความจริงใจมีหลักฐานมั่นคงเพียงใด และมีพลังงานของการฟื้นฟูหรือจะต้องปล่อยวางเพื่อเริ่มต้นใหม่ขอเพียงกล้าที่จะเผชิญหน้ากล้าที่จะพูดความจริงและกล้าที่จะรักษาหัวใจของตัวเองไว้ให้มั่นท่านจะพบความรักที่แท้จริงในรูปแบบที่คู่ควรกับจิตวิญญาณของท่าน ในด้านสุขภาพเดือนนี้สุขภาพกายและสุขภาพใจของผู้ที่เกิด ในลัคนาราศีพิจิก มีแนวโน้มที่จะเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้งเพราะพลังงานของดาวราหูดาวเสาร์และดาวอังคารซึ่งเป็นดาวที่ส่งผลต่อพลังชีวิต และระบบภายในของร่างกายต่างเคลื่อนตัวผ่านเรือนที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพอย่างเข้มข้นผู้ที่มีปัญหาเรื้อรังเก่าๆเช่นภูมิแพ้ความดันปวดหลังปวดกระดูกระบบย่อยอาหารหรือปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนอาจมีอาการกำเริบขึ้นอีกครั้งในช่วงนี้ โดยเฉพาะระบบย่อยอาหารระบบขับถ่าย และระบบประสาทเป็นจุดที่ต้องให้ความใส่ใจมากเป็นพิเศษ เนื่องจากความเครียดสะสม จากการทำงานความกดดันจากเรื่องครอบครัวหรือแม้แต่ความคิดวงเวียนในใจอาจส่งผลกระทบต่อระบบภายในจนทำให้เกิดอาการทางกายโดยที่หาสาเหตุชัดเจนไม่ได้ สุขภาพใจจึงเป็นสิ่งที่ต้องดูแลไม่แพ้สุขภาพกายผู้ที่เกิด ในลัคนาพิจิกนั้นเป็นคนที่มีจิตใจลึกซึ้งซ่อนความรู้สึกเก่ง และไม่แสดงความอ่อนแอให้ใครเห็นง่ายๆแต่ในช่วงนี้หากกดเก็บความรู้สึกมากเกินไปอาจระเบิดออกมาในรูปแบบของความอ่อนล้าอาการซึมเศร้าเบื่อหน่ายหรือแม้แต่รู้สึกหมดแรงโดยไม่มีเหตุผลควรเปิดใจพูดคุยกับคนที่ไว้ใจหรือหากจำเป็นควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อดูแลจิตใจ สิ่งที่ควรทำในเดือนนี้คือการจัดระเบียบชีวิตใหม่พักผ่อนให้มากขึ้นลดคาเฟอีนลดอาหารไขมันสูงมัน ออกกำลังกายเบาๆเช่นโยคะเดินเร็วหรืองานอดิเรก ที่ช่วยระบายอารมณ์เช่นการเขียนการวาดรูปการฟังเพลงการทำอาหารจะช่วยให้ทั้งสุขภาพกายและใจสมดุลขึ้นอย่างชัดเจน นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีพลังงานลบหรือผู้คนที่ทำให้ท่านรู้สึกดูดพลังเพราะลัคนาพิจิก ในเดือนนี้รับพลังจากสิ่งรอบตัวได้ง่ายอารมณ์ของคนอื่นสามารถส่งผลต่อจิตใจของท่านอย่างมาก จึงควรเลือกคบคนที่เสริมพลังให้กำลังใจและสร้างความสงบภายใน กล่าวโดยสรุปความรักของลัคนาพิจิกในเดือนสิงหาคมนี้คือการทบทวนเปิดเผย และปลดปล่อยขณะที่สุขภาพคือเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาและจัดระเบียบชีวิตใหม่ทั้งหมด หากท่านใส่ใจฟังเสียงภายในและกล้าที่จะดูแลตนเองอย่างจริงจังทั้งด้านร่างกายและหัวใจเดือนนี้จะกลายเป็นเดือนแห่งการฟื้นคืนพลังอย่างแท้จริง และเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกทั้งชีวิตในระยะยาว เคล็ดลับการเสริมดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ในเดือนสิงหาคม 2568 นี้เป็นการเสริมพลังชีวิตด้วยวิธีที่สอดคล้องกับพลังของดวงดาวที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในชะตาอย่างเข้มข้นและลึกซึ้งเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของชาวพิจิกได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่หลายดวงทั้งดาวพฤหัสดาวราหูดาวเสาร์และดาวอังคารซึ่งส่งผลต่อชีวิตในเชิงลึกทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพ และจิตวิญญาณโดยตรงการเสริมดวงในช่วงนี้จึงควรมุ่งเน้นไปที่การฟื้นฟูพลังชีวิตจากภายในปรับสมดุลจิตใจและเปิดช่องทางใหม่ ให้กับพลังแห่งโชคลาภและโอกาส สิ่งแรกที่ควรทำคือการเสริมดวงด้วยการชำระล้างพลังงานเก่าเพราะลัคนาพิจิกเป็นราศีที่มีพลังงานลึกซึ้งบางครั้งก็เก็บสะสมความรู้สึกความทรงจำหรือแม้แต่ความเจ็บปวดไว้ในใจอย่างยาวนานจนกลายเป็นพลังถ่วงรั้งโดยไม่รู้ตัวการชำระล้างนี้สามารถทำได้หลายวิธีเช่นการทำความสะอาดบ้านปรับฮวงจุ้ยมุมทำงานหรือห้องนอนจุดธูปเทียนบูชาพระหรือเปิดประตูหน้าต่างรับแสงแดดยามเช้าให้เข้ามาในบ้านเป็นประจำจะช่วยขจัดพลังลบออกไปจากที่อยู่อาศัย และเปิดทางให้พลังงานใหม่ไหลเวียนได้ดีขึ้น อีกวิธีหนึ่งคือการทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการถวายน้ำดื่มให้วัดการปล่อยปลาลงแม่น้ำการบริจาคเงิน เพื่อช่วยเหลือเรื่องระบบน้ำให้กับวัดโรงเรียนหรือชุมชนที่ขาดแคลนเพราะธาตุน้ำเป็นธาตุสำคัญของพิจิกการที่พลังน้ำไหลเวียนได้ดีเปรียบเสมือนการปลดปล่อยสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจและในดวงชะตาให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่น การเสริมดวงที่มีพลังมากในเดือนนี้คือการถือศีลปฏิบัติธรรมหรืออยู่ในความสงบโดยเฉพาะในช่วงขึ้น 15 ค่ำจนถึงวันแรม 8 ค่ำหากสามารถนั่งสมาธิเจริญสติหรือถือศีล 5 อย่างเคร่งครัดแม้เพียง 7 วันก็จะช่วยเปิดพลังภายในให้แกร่งกล้ายิ่งขึ้น เพราะลัคนาพิจิกเป็นราศีที่มีศักยภาพทางจิตสูงหากใช้เวลาในความเงียบเพื่อสำรวจตัวเองท่านจะพบกับคำตอบและทางออกของปัญหาที่ติดค้างในใจได้ด้วยตนเอง เคล็ดลับสำคัญอีกประการหนึ่งคือการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง เช่นพระปางป่าไลไลพระแม่กวนอิมเจ้าแม่ทับทิม หรือเทวดาที่ประจำวัดโบราณริมแม่น้ำ และหากมีโอกาสควรไปไหว้ขอพรจากพระธาตุหรือเจดีย์เก่าแก่ตามจังหวัดต่างๆ เช่น พระธาตุพนมพระธาตุดอยสุเทพ หรือพระธาตุเขี้ยวแก้ว เพราะพลังจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะช่วยปลดล็อกสิ่งที่ยังติดขัดอยู่ในดวงชะตาให้เปิดออกและขับเคลื่อนได้ดีขึ้น สีมงคลของเดือนสิงหาคมสำหรับผู้ที่เกิด ในลัคนาราศีพิจิกคือสีม่วงสีกรมท่าสีแดงเลือดหมูและสีทองอ่อน โดยสามารถนำไปใช้กับเสื้อผ้าผ้าพันคอกระเป๋าสตางค์หรือวอลเปเปอร์หน้าจอโทรศัพท์เพื่อส่งเสริมพลังให้มั่นคงกล้าหาญและช่วยเรียกโชคลาภเข้ามาในชีวิต ทิศมงคลของเดือนนี้คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงใต้ หากต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่ เปิดกิจการใหม่ หรือเจรจาติดต่อผู้คนควรมุ่งหน้าไปทางทิศดังกล่าว หรือจัดโต๊ะทำงานหันไปทางทิศนั้น จะช่วยส่งเสริมให้เกิดผลสำเร็จที่ดีมีคนช่วยเหลือ และทำให้การตัดสินใจต่างๆราบรื่นมากขึ้น อาหารเสริมดวงที่แนะนำในเดือนนี้คืออาหารที่มีส่วนประกอบของพืชน้ำเช่นบัวบกผักบุ้งตำลึงตะไคร้ขิงข่าและปลาน้ำจืดจะช่วยปรับสมดุลธาตุน้ำในร่างกายเสริมระบบไหลเวียนของเลือด และช่วยให้จิตใจสงบนอนหลับได้ดีหากสามารถงดของเผ็ดจัดหวานจัดหรือน้ำตาลสูงในช่วงนี้ได้จะยิ่งทำให้ร่างกายฟื้นตัวเร็ว และต้านทานพลังลบได้มากยิ่งขึ้น การพกของมงคลก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ช่วยเสริมดวงชะตา โดยเฉพาะวัตถุมงคล หรือเครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับสัตว์น้ำเช่นตะกรุดปลาตะเพียนหิน มงคลรูปเต่าหรือเครื่องรางที่มีลักษณะเงาวาวคล้ายหยดน้ำ จะช่วยคุ้มครองพลังงานรอบตัวให้มั่นคง และลดความเครียดความแปรปรวนของอารมณ์ลงได้อย่างเห็นผล สำหรับผู้ที่รู้สึกว่าชีวิตกำลังติดขัด มีอุปสรรคมีคนไม่หวังดีหรือเจอความเครียดรุมเร้า ควรเสริมดวง ด้วยการสวดมนต์บทชินบัญชรบทพาหุงมหากาและบทอิติปิโสเวท โดยเน้นการสวดทุกเช้า หรือก่อนนอนติดต่อกันอย่างน้อย 7 วันจะเป็นการสร้างกรอบคุ้มครองพลังชีวิต และปลุกพลังใจให้ตื่นขึ้นมาสู้กับทุกอุปสรรคอย่างกล้าหาญ นอกจากนี้การเสริมดวงอีกประการหนึ่งที่สำคัญคือการแบ่งปันบุญ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทานการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส การให้อภัยคนที่เคยทำร้ายใจ หรือการแบ่งปันเวลาให้กับผู้สูงอายุคนป่วยคนที่ขาดกำลังใจสิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับมาเป็นพลังหนุนในดวงชะตาอย่างลึกลับ เพราะผู้ที่เกิด ในลัคนาพิจิกนั้นมีพลังบุญเก่าที่ลึก หากปลุกบุญใหม่ ด้วยความเมตตาความอัศจรรย์จะบังเกิดในเวลาที่ไม่คาดคิด สรุปแล้วเคล็ดลับการเสริมดวงของลัคนาพิจิก ในเดือนสิงหาคม 2568 นี้คือการเปิดใจให้พลังใหม่ เข้ามาชำระพลังเก่าออกไปฟื้นฟูร่างกายและจิตใจจากภายในใส่ใจในเรื่องเล็กน้อยที่เกี่ยวกับพลังงานรอบตัวและใช้ความตั้งใจอันมั่นคงในการสร้างบุญทั้งทางวัตถุ และทางจิตใจให้ต่อเนื่องแล้วดวงชะตาของท่านจะเปล่งประกายอย่างมั่นคงงดงามและเป็นหนึ่งในเดือนที่เปลี่ยนชะตาชีวิตให้สูงขึ้นอย่างแท้จริง แล้วมาถึงตรงนี้เราก็ขอจบคลิปลงไปเพียงเท่านี้และขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพิจิกผู้เปี่ยมด้วยพลังลึกซึ้งร้อนแรงและแน่วแน่ดั่งเปลวไฟที่ลุกอยู่ใต้ผืนน้ำขอให้เดือนสิงหาคมปี 2568 นี้เป็นเดือนที่ฟ้าฟื้นดินเปิดโชคชะตากลับทิศชีวิตพลิกฟื้นกลายเป็นมหามงคลแห่งการเริ่มต้นใหม่ ในทิศทางที่สูงขึ้นเจริญขึ้นและมั่นคงขึ้นอย่างชัดเจน ขอให้เจ้าชะตาผู้เกิดภายใต้ราศีแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้ จงได้พบกับทางสว่างแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยให้ทุกความพยายามที่เคยทำไว้ในอดีตส่งผลในเดือนนี้อย่างทันตาเห็นไม่ว่าท่านจะจับสิ่งใดขอให้กลายเป็นเงินเป็นทองจับการเจรจาใดขอให้ได้ข้อตกลงที่เกื้อหนุนจับงานใหม่ขอให้เกิดความรุ่งเรืองจับความคิดใหม่ขอให้สำเร็จเป็นรูปธรรมงดงามสมใจ ขอให้ท่านมีโชคลาภจากสิ่งไม่คาดฝันมีรายได้ใหม่ จากช่องทางที่ไม่เคยคิดได้รับข่าวดีเรื่องการเงินอย่างต่อเนื่อง และมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยไม่คาดหมายขอให้เสน่ห์ของท่านในเดือนนี้มีพลังดึงดูดคนดีเข้ามาในชีวิตทั้งในฐานะลูกค้าหุ้นส่วนมิตรแท้หรือผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนให้ท่านเติบโตทางธุรกิจอย่างมั่นคง ขอให้กระแสเงินไหลเข้าราวสายน้ำไม่ขาดสายทั้งจากงานประจำงานเสริมงานออนไลน์ หรือแม้แต่การลงทุนที่เคยหว่านเมล็ดไว้ขอให้งอกงามออกดอกออกผลในเดือนนี้อย่างชื่นใจขอให้ลูกหนี้นำเงินมาคืนขอให้เจ้าหนี้ใจอ่อนขอให้ทุกภาระผ่อนคลายกลายเป็นโอกาส ให้ท่านขยับฐานะทางการเงินอย่างเป็นรูปธรรม ขอให้ท่านได้มีวาสนาพบช่องทางใหม่ ทางการเงินที่เหมาะสมกับศักยภาพได้งานที่ตอบโจทย์ทั้งรายได้และจิตใจได้ธุรกิจที่ปังได้หุ้นส่วนที่จริงใจได้ลูกค้าที่ต่อเนื่องขอให้ทุกการเงินของท่านไม่มีสะดุดไม่มีหยุดไม่มีถดถอยแต่มีเพียงการไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนยอดเขาที่ไม่มีวันต่ำลง ขอให้ท่านมีปัญญาเห็นโอกาสในทุกวิกฤตมีสายตาที่ลึกซึ้งแยกแยะคนและเรื่องได้ชัดเจนเลือกทางที่นำพาสู่ความมั่งคั่งและไม่หลงเดินทางผิดขอให้ท่านไม่ต้องเหนื่อยฟรีไม่ต้องเสียเวลาทำสิ่งที่ไม่ก่อเกิดแต่ได้ทำเฉพาะสิ่งที่ต่อยอดชีวิต ให้เจริญขึ้นจริง ขอให้ชีวิตท่านมีความสมดุลระหว่างความสำเร็จทางวัตถุ และความอิ่มเอมทางใจ ขอให้เงินที่เข้ามาเป็นเงินที่บริสุทธิ์สะอาดใช้แล้วมีแต่สิริมงคลนำไปต่อยอดสิ่งดีๆให้กับชีวิตและผู้คนรอบตัวขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีแรงกายแรงใจ พร้อมรับโอกาสใหม่ ขอให้มีสติรู้เท่าทันในทุกจังหวะของชีวิต และมีความมั่นใจในเส้นทางที่เลือกเดิน ขอให้โชคดีมาเยือนท่านทั้งกลางวันและกลางคืน ขอให้ได้เลขเด็ดได้ลาภลอยได้ของฟรีได้ทรัพย์ ไม่ต้องจ่ายได้โบนัสก้อนใหญ่ ได้เงินพิเศษ จากผู้ใหญ่ ที่เอ็นดูขอให้มีคนโอนเงินมาให้แบบไม่ต้องทวงมีเงินหล่นใส่แบบไม่ต้องขอและขอให้ทุกบาทที่เข้ามาในชีวิตท่านเป็นเงินที่ต่อยอดให้ท่านกลายเป็นเศรษฐีมั่นคงในไม่ช้า ขอให้ท่านมั่นใจว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่ เป็นเดือนที่ชีวิตเปิดทางเป็นเดือนที่โอกาสประดังประเดเข้ามาขอให้ท่านไม่ปฏิเสธความสำเร็จไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงไม่ลังเลต่อเส้นทางใหม่ ขอให้หัวใจท่านเต็มเปี่ยม ด้วยพลังอันกล้าหาญพร้อมจะคว้าทุกสิ่งที่คู่ควรมาเป็นของตน และขอให้ความตั้งใจดีที่ท่านได้ลงแรงไปทุกหยาดเหงื่อทุกคืนที่นอนไม่หลับทุกเช้าที่รีบลุกไปสู้ชีวิตจงแปรเปลี่ยน เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ในเดือนนี้ขอให้ท่านได้เห็นผลแห่งความเพียรได้เห็นผลแห่งความอดทนและได้ลิ้มรสแห่งความมั่งคั่งที่ท่านรอคอยมานาน ด้วยแรงอธิษฐานแห่งพรนี้ขอให้เจ้าชะตาผู้เกิด ในลัคนาราศีพิจิกจงมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเป็นเศรษฐีสุขภาพแข็งแรงความรักราบรื่นการงานมั่นคง และการเงินทะลักทลายจนบัญชีรับไม่ทันตั้งแต่วันแรกของเดือนนี้จนถึงวันสุดท้าย และยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกวันทุกเดือนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเถิดสาธุสาธุ สาธุ